สวัสดีค่ะทุกคน มาค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะพี่นิดก็มีคลิปนะคะ มาแบ่งปันที่ไปเรียนรู้มานะคะทุกคน วันนี้พี่นิดนะคะก็จะมาแบ่งปัน5นะคะเอากระดาษอยู่ไหนนะพี่น้อง5คำ ที่สั่ง จักรวาลแล้วทำให้ชีวิตดีๆแต่ก่อนเราก็ไม่รู้เหมือนกันทุกคน ว่าเราใช้กฎแรงดึงดูดแต่เรารู้ว่าเรา เรียนรู้เกี่ยวกับการคิดบวกมาตั้งพักหนึ่งแล้วตั้งแต่ขายของออนไลน์มาหลายปีเนี่ย2 ปีหลังค่ะพี่ไปศึกษาเกี่ยวกับวิธีการคิดบวก มาสักพักหนึ่งก็มีช่วงเวลาหนึ่งที่แบบ สั้นๆน่ะที่รู้สึกว่าไม่มีความสุขและทีเนี้ยอยากรู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรกันวะแล้วเราศึกษาได้รู้เรียนรู้คลิปมหากาพย์นะคะ21 วันเลยก็เลยเข้าใจ แล้วว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเราเนี่ยมันเป็นจากที่เราคิดพูดทำขึ้นมาเองทุกอย่างเลยนะคะเราก็เลยแบบพยายามปลดล็อกตัวเองนะคะสลัดอันไหนที่มันไม่ดีกับชีวิตอะไม่เอานะเอาแต่สิ่งดีๆเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเหมือนวันนี้เราตื่นเช้าขึ้นมาใช่ไหมแทนที่เราจะแบบยิ้มแย้มแจ่มใสไปทำงานร่าเริงหรือว่าตื่นมาอยู่กับลูกกับผัวแบบมีความสุขแต่เรากับ คิดตรงกันข้ามเคยเป็นไหมนะคะหรือบางทีทำไมวันนี้ดวงตกจังเลยดวงซวยจังเลยทำไมไม่เฮงไม่ปังอะไรอย่างบ้างจังเลยเนี่ยก็ พูดไปใช่ไหมแต่นะคะถ้าวันนี้เราอยากโชคดีค่ะตื่นเช้ามาเราต้องคิดแบบนี้เลยค่ะทุกคน นะคะทำไมเราโชคดีแบบนี้ขายอะไรทำไมก็ขายดี ขายอะไรก็มีแต่คนสนับสนุนมีแต่ลูกค้ามาซื้อเราง่ายๆสบายๆนะคะ ให้คิดในมุมที่ดีอ่ะไปก่อนน่ะแล้วก็รู้สึกแล้วก็มีความสุขแล้วก็เห็นภาพ ในสิ่งที่เราคิดว่ามันใช่ แต่ว่าการที่พูดเนี่ยต้องพูดให้ชัดเจนให้จิตใต้สำนึกจำในสิ่งที่เรา พูดนะคะต้องเห็นภาพต้องรู้สึกว่ามันใช่แต่ ถ้าเราฝืนพูดเหมือนท่องนะโมตัสสะแบบฝืนๆน่ะเหมือนท่องคาถาอะไรแล้วแต่ว่ามันไม่เข้าไปในใจหรือจิตใต้สำนึกของเราอ่ะ มันก็เฉยๆมันแต่ว่าถ้าสมมติเหมือนพี่เคยไปโปรแกรมในช่อง YouTube ที่เขาโปรเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดนะเราตั้งใจพูดอ่ะแต่เรารู้สึกว่าเราสบายใจมากๆนั่นคือเราได้แล้วค่ะนั่นแหละถ้าเรา พูดตามเขาแล้วอ่ะ แล้วมันรู้สึกมีความสุขอ่ะ นั่นแหละคือเรา ดึงดูดเข้ามาแน่นอนสิ่งที่เราไปโปรแกรม วันนี้5คำนี้ค่ะที่เราไปเรียนรู้มาเมื่อกี้นะคะที่จะทำ1ใน20วันถ้าเราฝึกทุกวันทุกวันแล้วก็รู้สึกเห็นภาพ ฟินไปเลยว่าตอนนี้นะสมมติยกตัวอย่างเช่นอะ สมมติว่าวันนี้เราจะ ถูกหวยใช่ไหมเราจะ ตั้งท่า ดีใจแบบไหนวะโห เรานึกถึงคนที่แบบเวลาเขาถูกหวยเขาเต้นประมาณไหนวะเขากรี๊ดประมาณไหน <laughs> อะไรแบบเนี้ยพี่นี้ก็นึกไปก่อนแล้วว่าโหถ้าถูกหวยนี่นะ เขาจะกรี๊ดจะประมาณไหนวะเขาจะมีความสุขขนาดไหนวะอะไรวะอย่างเงี้ยโอ้ได้จับเงินก็บอกขอบคุณมือที่ได้ให้ฉันได้จับเงินจับทองอะไรก็พูดไปคิดไป เหมือนกันเหมือนกับเราค้าขายอะไรเงี้ย ขายของเหมือนกันนะคะขายออนไลน์ใช่ไหมหรือค้าขายอะไรก็ช่างเราก็รู้สึกว่าวันนี้เราจะได้จับเงินเยอะมากเราจะขายดีมากโหจับเงินทั้งวันเลยลูกค้าจะมาซื้อแล้วซื้ออีกเหมาซื้อเราเยอะมากอะไรเงี้ยถ้าเราคิดประมาณนี้มันจะได้ค่ะนะคะจากตัวพี่เองที่แบบทำแต่ละ คิดพูดทำแบบเนี้ยแล้วมันได้แล้วพอเรามาเรียนรู้เราจะเรียนรู้ให้มันลึกซึ้ง จริงๆเราจะคิดไปมากกว่านี้แล้วพูดมากกว่านี้ด้วยซ้ำแต่เนี้ยไปเรียนรู้คำที่แบบปกติเราเรียนรู้กับครูเราก็จะได้วิชาจากครูมาตลอดแต่สำหรับเพื่อนๆนะคะที่อาจจะเข้ามาเจอพี่นิดที่ช่อง YouTube นี้นะคะ นะคะถ้าคุณติดตามพี่จริงๆทุกช่องที่พี่แบ่งปันคุณจะเข้าใจพี่เลยว่าพี่ให้ พี่มีความสุขจากข้างในใจค่ะแต่รูปเงินนะคะที่เรา มาแบ่งปันนั้นคือการที่เราจินตนาการไปว่าสักวันเงินมันจะไหลมาเทมาแบบนี้นะคะไม่ใช่แบบว่าเรามีความสุขเพราะมีเงินอะไรอย่างนี้นะคะเรามีความสุขข้างในใจแล้วแต่เราโปรแกรมตัวเองเพื่อว่าเราค้าขายเนี่ยเงินทองเนี่ยจะไหลมาเทมาแบบนี้แหละ นั่นคือการคิดบวกค่ะทุกคนนะคะ อ่านเลยได้ไหมก็จำได้ค่ะนะคะ5คำนี้นะคะที่จะทำให้ชีวิตเราดีๆนะคะแต่ก่อนพี่นิดก็ไม่รู้ว่าทำไมตัวเองก็คิดบวกทุกอย่างนั่นแหละนะคะ เอาใหม่ต่อไปนี้ค่ะนะคะ นี้ ชีวิตแกดีดีไม่ได้ไปทำให้ใครได้เห็นอันนี้พี่มาแบ่งปันพี่ก็เลยมาทำให้ทุกคนเห็นนะคะยิ้มให้มันเยอะๆแล้วก็รู้สึกไปเลยว่าชีวิตฉันดีดีแต่งหน้าแต่งตาสวยๆแบ่งปัน ก็มั่งคั่ง รับทรัพย์มากมายอะไรอย่างเงี้ยนะคะรู้สึกไปเลยค่ะว่า ชีวิตเราดีดีใน6ด้านใน4ด้านเนี่ยนะคะ มันจะดีแบบไหนบ้างอะลองนึกไปค่ะยกตัวอย่างเช่น ชีวิตดีดี นิดแกมีชีวิตดีดีนิดแกมีชีวิตดีดีนะคะแล้วเราก็รู้สึกไปเลยว่า มีลูกดีมีลูกน่ารักเป็นอภิชาตบุตรช่วยเหลือพ่อแม่ทั้งสองคน มีแฟนอารมณ์ดีพูดจาดีน่ารักกับเรามาก อ่ะ ให้เงินเราง่ายๆสบายๆ ให้เกียรติเราอันนี้รู้สึกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยอ๋อวันนี้ขายของจะขายดีมากลูกค้าจะโอนเงินสั่งซื้อเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยอะไรลูก ครับสวัสดีครับก่อนทำงานนะ อยากจะออกหน้ากล้องกับแม่เหรอ และยิ่งช่อง YouTube นะเว้ย ช่วย ไปเอากระดาษมา ช่อง YouTube เขายิ่งไม่ให้นั่นอยู่เด็ก ถ้าเป็นเด็กก็ต้องแบบ อีกอย่างหนึ่งนะ เขาจะตรวจสอบ <laughs> เพราะเขาไม่ให้เด็กออกนี่นะคะ ถ้าเด็กเกินอายุเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะทุกคน เอามา ถ้าเป็นช่องเด็กเขาก็ต้องตรวจสอบหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าเขาคุ้มครองเด็กค่ะนะคะกลัว คนจะอะไรกับเด็กอะไรเงี้ยค่ะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวพี่นิดไปตัดลูกออกไม่ได้หรอกช่างเถอะไม่เป็นไรหรอกมั้งคลิปเดียว พูดมาถึงขนาดนี้จะจบแล้วนะคะ ต่อมาค่ะนะคะ แล้วขออ่านเลยนะ นิดเธอไม่ว่าเธอหยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จง่ายๆสบายสบาย นึกไปก่อนรู้สึกไปก่อนนะคะ ก็เอาภาพมาดูภาพที่เราตั้งโปรแกรมไว้นะคะ แล้วก็รู้สึกไปก่อนว่าธุรกิจของเรานะจะมีลูกค้า inbox เข้ามาพิมพ์สนใจสนใจสั่งซื้อ โอนเงินให้เรา ยอดเป็นล้านๆง่ายๆสบายๆอะไรแบบนี้เป้าหมายที่เราตั้งไว้ค่ะนะคะอันนี้พี่ยกตัวอย่างให้ฟังแล้วคุณอยากได้เป้าหมายในชีวิตละเท่าไหร่ล่ะยอดขายอะไรเงี้ยนะคะหรือทำ YouTube มีคนติดตามเท่าไหร่เราก็ไปเอาภาพมาดูแล้วก็รู้สึกไปเลยว่าโห หัวใจทุกคนทำแบบนี้แล้วมันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะหัวใจมันจะฟูแบบโหมันรู้สึกตื่นเต้นแล้วมันอยากจะทำอยากจะทำอ่ะเมื่อเรารู้สึกแบบเนี้ย ทำเหมือนที่แม่ครูสอนแบบมันเรารู้สึกแบบมีพลังที่อยากจะทำอ่ะ โดยที่แบบว่าไม่สนใจใครแล้วนะเราทำความดีอ่ะมันก็ต้องได้รับสิ่งดีๆสิอะไรเงี้ย เราเต็มใจให้ยังไงเดี๋ยวจักรวาลก็มองเห็นเราเอง ถึงแม้ว่าวันนี้ คนที่เขาเข้ามาบางคนเขาอาจจะยังไม่เข้าใจเราอ่ะ แต่เชื่อมั่นเชื่อใจเสมอว่าสิ่งที่เรากำลังทำอ่ะได้รับการสนับสนุนจากโลกใบนี้แน่นอน อ่ะต่อมาค่ะนะคะ นิดเธอไม่ว่าเธอหยิบจับอะไร ก็ประสบความสำเร็จง่ายๆสบายๆทำไมถึงบอกว่าง่ายๆสบายๆเพราะทั้งชีวิตของเราเนี่ย ลำบากมาเยอะแล้วต่อไปนี้ของ่ายๆสบายๆมือของฉัน หยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จง่ายๆสบายๆนะคะ เราเขียนไว้นะคะหรือพิมพ์มาใต้คลิปนี้เราก็เริ่มไปด้วยกันค่ะนะคะ ทุกยามหลับยามตื่น ยามกลางคืนยามกลางวันฉันได้รับการสนับสนุน จากทุกสรรพสิ่ง ทุกยามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวัน ฉันได้รับการสนับสนุนจากทุกสรรพสิ่ง นะคะ ฉันคือสุดที่รักคนโปรดของจักรวาลคำนี้พี่ก็ชอบพูดอยู่ตลอดค่ะนะคะทุกครั้งที่พี่สนับไปขอบคุณสิ่งขอบอะไรขอบคุณอะไรไว้ในห้องพี่จะได้สิ่งนั้นมาตลอด เหมือนโทรศัพท์ค่ะขอบคุณไว้พี่ก็ได้โทรศัพท์เหมือนขาตั้งกล้องเนี่ยค่ะขอบคุณพี่ก็ได้เงินมาจากจักรวาลได้มาซื้อค่ะนะคะ อ่ะเราขอบคุณไปเถอะค่ะแล้วก็พูดแต่สิ่งดีให้กับตัวเองพูดมากกว่านี้ก็ได้พูดอยู่คนเดียวอยู่ในห้องแล้วก็รู้สึกมีความสุข อ่ะหรือไปหาภาพในช่อง YouTube ที่เขาเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดก็ได้มาประกอบแล้วเราก็รู้สึกไปว่าชีวิตเราจะมั่งคั่งมากมายเงินทองจะไหลมาเทมาทุกทิศทุกทางพี่ชอบคิดแบบนี้เนาะขายอะไรก็ขายดีชีวิตฉันดีดีอะไรอย่างเงี้ย แค่ฉันมาสร้างคุณค่าให้กับผู้คน เท่านั้นชีวิตฉันก็มั่งคั่งมากขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะทุกคน เรารู้สึกไปเลยว่าเราหยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จง่ายๆสบายๆหยิบจับอะไรก็ได้เงินได้ทอง ทุกสรรพสิ่งล้วนแต่สนับสนุนเราให้เรารู้สึกไปเลยว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะจักรวาลจะมาทดสอบอะไร ก็รู้สึกไปเลยว่านี่แหละจักรวาลกำลังจะมาช่วยเหลือเรามาสนับสนุนเราเพราะเราเป็นคนโปรดของจักรวาลนะคะ นะคะ ยิ่งเราพูดสิ่งไหนมากๆเท่านั้นค่ะสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นนะคะเห็นไหมเวลาพี่นิดโฟกัสในเรื่องเงินกับเรื่องงานแล้วเงินกับงานก็มาสนับสนุนเราเยอะแยะมากมายงานมาเยอะมากอ่ะ ฝากร้านได้นะคะทุกคนที่มาเจอโค้ชพี่นิดค่ะนะคะ บอกเลยว่าคุณจะขายได้แน่นอนเพราะขนาดพี่ทำ2 เดือนพี่ยังมีลูกค้ามาสั่งเลยค่ะช่อง YouTube นะคะสำหรับเพื่อนๆที่มาเจอนะอย่าดูถูกกันที่ว่ามีคนติดตามน้อยนะคะเราเน้นยอดสาธารณะที่ลูกค้าเข้ามาสั่งซื้อเราค่ะยอดขายเข้ามานะคะมีตลอดนะคะทุกคน และที่สำคัญการทำช่อง YouTube หรือการสร้างตัวตนเนี่ยมันดีตรงไหนนะคะ ดีแน่นอนกับอนาคตค่ะนะคะเพราะว่าเราทำปัจจุบันอนาคตยังไงก็ต้องดีอยู่แล้วค่ะนะคะ เพราะมันดีนะคะ ถึงได้ทำค่ะ <laughs> คนที่ครูบาอาจารย์ที่ประสบความสำเร็จเขาทำแบบนี้แหละค่ะ เขาถึงมีชีวิตที่ดีขึ้นคือการที่มาให้ก่อนถึงได้รับค่ะนะคะ นะคะอาชีพใหม่ของพี่นิดคือการสร้างคุณค่าให้กับผู้คนนะคะคือการสร้างตัวตน แบ่งปันวิธีการขายของอะไรแล้วก็การใช้คำพูดเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดแล้วก็ โพสต์ขายของนะคะก็เปลี่ยนมาเป็นอัดคลิปขายด้วยค่ะนะคะทุกคนก็ให้พี่นิดสร้างตัวตนสำเร็จนะตอนนี้พี่นิดขายอะไรนะคะก็หลักๆก็มีกระเป๋าดักซับแล้วก็ข้าวปุ้นซาวนี่แหละนะคะแล้วก็สบู่พิงเลดี้นะคะ อนาคตไม่แน่เดี๋ยวอาจจะขายเดี๋ยวมองดูก่อนขอสร้างตัวตนก่อนนะคะ ถ้ามีคนติดตามนะคะ มีลูกศิษย์เยอะๆนะคะพี่นิดอาจจะทำแบรนด์นะคะ เป็นของตัวเองก็ได้ใครจะไปรู้นะคะ อยากเป็นคนที่เวลาสั่งสินค้าตัวเองบอกว่าให้โชคดีใครกินใครใช้ก็โชคดีแต่ทำไมเขาโชคดีกันทุกคน เราก็เลยแบบ ฝันของเราไปแล้วล่ะค่ะไม่บอกใครนะคะอุบไปก่อนนะคะ นะคะ เพราะความฝันมันอยู่ในใจแหละแต่เราจะลงมือทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะคะ คนเรานะคะต้องมีความฝันค่ะ ถ้าไม่มีความฝันนะคะ ก็คือคนที่บุคคลที่ตายไปแล้วนะคะ สิ่งที่ครูบาอาจารย์สอนพี่นิดมาค่ะนะคะนะคะ ไม่เสียหายถ้าเราจะฝันถ้าเราจะคิดไปถึงในสิ่งที่ดีๆค่ะ มันจะเกิดขึ้นกับชีวิตเราแน่นอนทุกคนนะคะ เพราะว่าเราลงมือทำอยู่แล้ว ยังไงชีวิตเราก็ต้องดีๆอยู่แล้วค่ะนะคะ ไปแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ ใครที่เข้ามาดูเยอะๆนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญต่อไปในชีวิตพบเจอแต่เรื่องราวดีๆค่ะนะคะ ค้าขายดีเงินทองไหลมาเทมา ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟู ใครที่หันตัวเองมาขายของออนไลน์ก็ขอให้รุ่งเรืองเฟื่องฟูรวยๆถาวรตลอดกาลค่ะนะคะ ไปแล้ว